สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 นะครับ
และก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 นะครับ
ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury เกียร์อัตโนมัติ ECVT สีบรอนซ์เงิน Metal Silver บวกกับหลังคาดำคันนี้เลยนะครับก็รถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 97,000 บาทนะครับ 97,000 บาท คุณได้สีบรอนซ์เงิน Metal Silver บวกกับหลังคาดำสวยๆไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงิน Metal Silver ล้วนๆส่วนต่างก็ 8,000 นะครับลดลง 8,000 เหลือ 899,000 เนี่ย 899,000 กับ 97,000 บาทก็ส่วนต่าง 8,000 นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ Toyota Yaris Cross เลยนะครับ แล้วก็มี 2 แบบให้เลือกนะ คือ สีตัวถังหลังคาดำแล้วก็สีตัวถังล้วนๆนะครับ แต่คันนี้เป็นสีตัวถังบวกหลังคาดำนะครับ อย่างสีบรอนซ์เงิน Metal Silver อย่างเงี้ยนะครับ ราคาส่วนต่างก็ 8,000 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบรถ SUV HEV แต่ออปชั่นจัดเต็ม Safety Sense จัดเต็มเงี้ยรุ่นนี้จึงตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในตัวท็อปสุด ถ้าอยากได้ สิ่งที่มันเยอะๆระดับเทพเนี้ยก็จัดรุ่นนี้ได้เลยนะครับ ตัวท็อปสุดแน่นอนอยู่แล้วออปชั่น Safety Sense จัดเต็มแน่นอนนี่กล้องรอบคันก็มีมาให้ครบเลยนะครับ Safety Sense ก็มาเต็มเลยนะครับ ใครชื่นชอบรุ่น Premium Luxury ตัวท็อปเพราะว่าอยากได้แบบ เกินคุ้มต้องมารุ่นนี้เลยนะครับ ก็ 97,000 บาท รุ่น 1.5 HEV Premium Luxury สเปคจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ทั้งระบบเลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมนี้เลย Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่นเปิดปิดปรับระดับไฟหน้าแบบออโต้พร้อม auto high beam ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ก็มีมาให้ครบเช่นเดียวกันครับ สว่างชัดเจนและปลอดภัยยิ่งขึ้นในยามค่ำคืนเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แล้วก็เป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับ ส่วนตรงนี้ไฟเลี้ยวแบบ LED สว่างชัดเจนแน่นอน แล้วก็การดีไซน์ก็ดูสวยงามดีนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับ แล้วก็กระจังหน้าในรุ่น Premium Luxury นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย โทนสีเทาแบบนี้แถบตรงนี้เป็นโทนสีเทานะ ส่วนรังผึ้งด้านในก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็โตโยต้าแบบโครเมียม และที่สำคัญมีนี่ กล้องรอบคัน PVM 360 องศา ถือว่าจัดเต็มมองรอบทิศทางได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย อาจจะมองว่าเป็นกระจังหรือกันชนก็ได้ เพราะว่ามันออกแบบเป็นเนื้อเดียวกันให้ดูสวยงามพรีเมียมยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับชุดสเกิร์ตด้านหน้าหรือชิ้นงานตรงนี้นี่เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ลิ้นตรงนี้เป็นสีเทา smoke silver นะครับ กันชนหน้าในรุ่น Premium Luxury ก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าอีก 2 จุดนะครับ กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นดีไซน์ใหม่สีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกหรือว่าไฟ fog lamp นะครับเป็นแบบ LED จากโรงงานเลยนะครับ สว่างชัดเจนเมื่อทัศนวิสัยที่ไม่ดี เช่น ฝนตก หมอกลงจัด สภาพอากาศที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยเนาะ นี่โดยรวมหน้าตาแบบนี้ถือว่าสวยงามพรีเมียมใช้ได้เลยนะสำหรับรุ่น Premium Luxury กระจังหน้าสีเทาแบบนี้ถือว่าสวยพรีเมียมโดดเด่นไปเลยนะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโทนสีดำด้านแบบนี้เลยนี่โทนสีดำด้านนี่ ให้ดูสวยงามดุดันเงี้ยนะครับ ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยสี two-tone ปัดเงาขนาด 18 นิ้วนะครับนี่สี two-tone ปัดเงา 18 นิ้ว ดีไซน์สวยงามหรูหรามากๆเลยสำหรับรุ่น Premium Luxury นะครับ มาพร้อมกับยาง 215/55 R18 ล็อตนี้ที่ให้มาก็เป็นยางของโยโกฮาม่านะครับ ดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังก็จะเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ยึดเกาะถนน นุ่มแน่นหนึบรองรับทุกสภาพถนน สภาพเส้นทางราบได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้าน พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED และมีกล้องรอบคันให้ด้วยนี่แล้วก็มีไฟส่องสว่างตอนกลางคืน Welcome Lamp อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้เลย สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ โลโก้ HEV แบบโครเมียม แล้วก็มีสีนี้ด้วย นี่สีฟ้า แบบลายอย่างเงี้ยถือว่าเป็นของหายากชิ้นดีเลยนะครับ
กระจกบานหน้าเป็นแบบกันเสียงรบกวน Acoustic Guard นะครับพร้อมระบบช่วยดูดซับพลังงานความร้อนนะครับลดเสียงรบกวนได้อย่างดีมากๆภายในห้องโดยสารเงียบสงบเลยนะครับ แต่น่าเสียดายก็คือใบปัดน้ำฝนนะยังเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ปกติอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นแบบออโต้แต่อย่างใดยกได้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับยังไม่ได้เป็นออโต้นะก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แล้วก็การตกแต่งแถบด้านล่างตรงนี้หรือว่าชุดสเกิร์ตข้างก็ได้เป็นสีดำด้านพร้อมแถบด้านล่างตรงนี้ด้านล่างสุดเป็นสีเทา smoke silver นะครับ ที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้ง4บานเลยนะครับ เสา B เป็นแบบสีดำเงาการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีโครเมียมตัดกับสีดำเลยนะครับ แล้วก็หลังคาดำเนี่ยเสาอากาศเป็นครีบฉลามสีดำเงานะครับราวหลังคาก็เป็นสีเทาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับมิติภายนอกยาว 4,310 มิลลิเมตรกว้าง 1,770 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,615 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,620 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่องล้อด้านหน้า 1,525 มิลลิเมตรด้านหลัง 1,520 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะต่ำสุดจากตัวรถถึงพื้นหรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ 210 มิลลิเมตรรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 5.2 เมตรความจุถังน้ำมัน 36 ลิตรนะครับนี่ถือว่าสุดยอดไปเลย นี่ล้อและยางด้านหลังก็สายเดียวกับล้อหน้าเลยนะนี่ลายนี้ดูสวยงามมากๆดิสเบรก4ล้อระบบกันสะเทือนหลังก็อย่างที่บอกเป็นแบบ torsion beam นะครับเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพนะครับ ถือว่ายึดเกาะถนนนุ่มแน่นหนึบอย่างดีเลยนะครับ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding ดีไซน์ใหม่ทั้งระบบเลยนะครับก็ ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวดีนะและก็สว่างชัดเจนและก็ปลอดภัยต่อคนข้างหลังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับสว่างแน่นอน ประตูท้ายนะครับสามารถเปิดปิดได้ง่ายสบายๆด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor เปิดปิดประตูท้ายแบบเตะนะครับนี่ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ kick sensor นะครับเตะปุ๊บ ประตูท้ายเปิดปั๊บเลยแต่ต้องทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท smart key นะเพราะว่าเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อ โจรขโมยอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ดีนะครับ โลโก้ Toyota ชื่อ Yaris Cross ก็เป็นแบบโครเมียม HEV ก็โครเมียมแล้วก็มีสีพิเศษด้วยนะครับ หรือจะกดเปิดประตูท้ายแบบปุ่มสีดำตรงนี้ก็ได้นะ แต่นี่เขาไม่ได้สตาร์ทรถมันจะเปิดไม่ได้ไปหน่อยนะครับ ช่องเก็บของสัมภาระด้านท้ายนี่ดูกว้างมากๆแล้วก็ไฟส่องสว่างก็เป็นแบบ LED ด้วยพร้อมถาดกันของเนี้ยนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะกล้องมองหลัง กระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ด้วยแล้วก็ใบปัดน้ำฝนด้านหลังก็มี แล้วก็กล้องบันทึกภาพทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังนะ ส่วนด้านหน้าอยู่ตรงโน้นนะครับนี่ช่วยบันทึกเหตุการณ์ได้อย่างดีมากเลย จะได้มีหลักฐานนะครับว่า ใครคู่กรณีทำอะไรไม่ดีบ้างเงี้ยนะครับ สปอยเลอร์หลังก็เป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้าน ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เหมือนเดิมเป็นแบบ LED นะครับ ส่วนกันชนท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่พร้อมตกแต่งพลาสติกสีดำด้านตรงนี้นี่กันชนท้ายก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็แถบตรงนี้เป็นแถบสีเทา Smoke Silver พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก 4 จุดด้วยนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามโฉบเฉี่ยว ดูพรีเมียมขึ้นเลยนะครับ สวยงาม ไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3 จุด 5 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัย SRS 6 ตำแหน่งนะครับ ประกอบไปด้วยคู่หน้า 2 ตำแหน่ง ด้านข้างคู่หน้า 2 ตำแหน่ง แล้วก็ม่านถุงลมด้านข้าง 2 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC นะครับ แล้วก็ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ RCTA นะครับ กล้องมองหลัง กล้องรอบคัน PVM 360 องศา เซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด 4 จุดรอบคันหรือว่า Parking Sensor นะครับ Safety Sense ถือว่าจัดเต็มจริงๆนะ อย่างกล้องหน้า ADAS คู่ตรงเนี้ยกล้อง ADAS คู่ตรงเนี้ย แล้วก็เตือนก่อนการชน PCS Adaptive Cruise Control ระบบควบคุม และปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติ LDA Auto High Beam ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ Lane Keeping ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลน แล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว แล้วก็ตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีนะครับ
Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ RCTA สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน และระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางก็มีมาให้ครบจัดเต็มเลยนะครับสำหรับ Premium Luxury นะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับไป ก็ในตัวที่เป็นสีบรอนซ์เงิน Metal Silver หลังคาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงิน Metal Silver ล้วนๆนะภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยให้ความสวยงามพรีเมียมแฝงไปด้วยความดุดันนั่งสบายบรรยากาศดีจริงๆนะครับ แผงข้างประตูก็จะเป็นบุกนุ่มตรงนี้นะนี่มันเป็นลักษณะบุกนุ่มเนาะส่วนตรงนี้ก็เป็นบุกหนัง soft touch สีดำแล้วก็ที่พักแขนตรงข้างประตูที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุกหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเทานะครับแล้วก็การตกแต่งแถบตรงนี้ลายดาบนี่เป็นแถบสีดำเงาอันนี้ก็ตกแต่งเหมือนกันให้พรีเมียมสวยงามเลยที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นสีโครเมียมทั้ง4บานเลยที่ล็อกและปลดล็อกประตู แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงา กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับกระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock แต่น่าเสียดายคืออะไรรู้ไหมนี่ระบบออโต้และการหนีบ jam protection นะมีเฉพาะฝั่งผู้ขับเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไฟฟ้า manual นะครับ ด้านซ้ายก็มีทั้ง กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าออโต้ปรับมุมมองกระจกมองข้าง ปรับมุมมองทิศทางตรงนี้แล้วก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา LR นะครับ แล้วก็ช่องวางหนังแล้วก็ช่องวางขวดน้ำขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ได้อย่างเงี้ยลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด 6 ตำแหน่งของ Pioneer นะครับนี่ลำโพง 6 ตำแหน่งของ Pioneer ถือว่าดังกระหึ่มฟังเพลงไพเราะแน่นอนเลยนะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้นี่สีบรอนซ์เงิน Metal Silver เบาะนั่งก็จะเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำ เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินตรงนี้แล้วก็เดินด้ายสีเทาด้วยนะครับนี่ดีไซน์สวยงามมีลายเจาะรูตรงกลางด้วยนี่ นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับ รับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้นี่ทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับ รับสรีระได้ดี แล้วก็นั่งสบายไม่ร้อนด้วย เพราะมีเทคโนโลยีที่ช่วยลดการสะสมความร้อนโคเอโมดูเล่นะครับแล้วก็ พื้นผิวสัมผัสก็ดีใช้ได้เลยนะครับ คุณภาพฟองน้ำก็นุ่มนวลมากๆทำให้การนั่งนั้นนุ่มสบายจริงๆนะครับ การปรับเบาะนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางสำหรับฝั่งผู้ขับขี่นะครับ แต่น่าเสียดายก็คือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ายังเป็นไฟฟ้า manual เหมือนเดิมนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าต้องยอมรับเลยว่าสวยงามหรูหราโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับ Toyota Yaris Cross เลยนะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีดำเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต3ก้าน ปรับระดับได้ 4 ทิศทางสูงต่ำเข้าออกนะครับ แล้วก็แถบตรงนี้เป็นแถบสีดำสลับกับสีเงินเนี้ยแล้วก็ Toyota แบบโครเมียม แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นปุ่มค้นหา ในเรื่องของ จอวิทยุเนี้ย Enter เนี้ยแล้วก็ ตั้งค่า Trip A Trip B จากจอ MID แล้วก็กลับหน้าจอ Voice Command คำสั่งเสียง แล้วก็ลดเสียงเร่งเสียงกล้องรอบคันนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็น Adaptive Cruise Control ระบบควบคุม และปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็มี Lane Keeping ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลนด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดเนี้ยโหมดค้นหา รับสายโทรศัพท์ ค้นหาจากเนี้ยนี่ แล้วก็ Drive นะครับนี่
และที่สำคัญพวงมาลัยใน Yaris Cross เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
ปุ่ม Push Start ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส โดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Smart Key พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้เหมือนเดิม ใบปัดน้ำฝนยังเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน ถ้าเป็นออโต้นี่จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้า ปรับระดับไฟหน้าแบบออโต้ เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ Auto High Beam ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติจะอยู่ตรงนี้เลย ให้ความปลอดภัยในยามค่ำคืนอย่างดีเลยนะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำด้าน แล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้า 2 คู่หน้าตรงนี้เลย มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงา ทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับ เย็นสบายสุขภาพดีแน่นอนนะครับ ปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้ การตกแต่งคอนโซลด้านหน้าจะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำโดยได้ด้วยสีเทาพร้อมเส้นสายสีน้ำเงินให้ดูสวยงามหรูหรามีสีสันยิ่งขึ้นนะครับนี่แล้วก็ลายเส้นตรงเนี้ยนี่ แต่น่าเสียดายก็คือนี่วัสดุแผงคอนโซลด้านบนยังเป็นแบบ hard อยู่นะยังไม่ได้เป็น soft แต่อย่างใด ก็เป็นแบบ hard แข็งๆตึ้งๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดปิดประตูท้ายเตือนก่อนการชน PCS ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ป้องกันล้อหมุนฟรี TRC นะครับ Parking Sensor เซนเซอร์กะระยะขณะถอยจอด 4 จุดรอบคัน ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง EV Mode แล้วก็ Auto High Beam อยู่ตรงนี้เลย อันนี้ปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำ 6 ระดับ ก็คือระดับ 0 ถึงระดับ 5 นะครับ อันนี้กล่องฟิวส์ เปิดฝากระโปรงรถอยู่ตรงนี้ เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลย มือจับขึ้นรถก็เหมือนเดิมนะครับ มี 4 ตำแหน่งนะสำหรับมือจับขึ้นรถก็เหมือนเดิมมี 4 ตำแหน่งนะครับ ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลย มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID เป็นจอดิจิตอลล้วนๆแล้วนะ 12.3 นิ้ว ถือว่าใหญ่มากๆเลย 12.3 นิ้วนะครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างดีมากๆเลย มีช่องเก็บของด้านล่าง แบบมีฝาปิด มีช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิด ก็เก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลาย เก็บคู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วย คู่มือการใช้รถของ Toyota แนะนำว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่า ถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ และที่สำคัญมีระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นนะครับ เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางเลยนะครับ แอร์ในรุ่นนี้จะเป็นแอร์แบบออโต้โซนเดียวนะยังเป็นแอร์ออโต้โซนเดียวอยู่อะถ้าเป็น 2 โซนนี่จะดีมากๆเลย แต่แอร์ออโต้โซนเดียวก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ เย็นสบายสุขภาพดีแน่นอน ยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี้ยฝุ่น PM 2.5 ก็เยอะเนี่ย Toyota ก็ติดตั้งตรงนี้มาให้นะครับ อันนี้เตือนคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เตือนคาดเข็มขัดนิรภัย อันนี้ช่องเสียบ USB Type C 1 ช่อง Type A 1 ช่อง รวมเป็น 2 ช่องนะครับ ช่องวางโทรศัพท์มือถือพร้อมกับ Wireless Charger นะครับนี่มีครบเลย แต่กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอ่ะยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมนี่เป็นแบบ manual ธรรมดานะ ไม่ได้เป็นออโต้ตัดแสงอัตโนมัติ Easy Mirror แต่อย่างใด ถ้าเป็นออโต้ Easy Mirror นี่จะดีมากๆเลย แต่นี่ยัง manual ธรรมดาป๊อกแป๊กเหมือนเดิมนะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นแบบหลอด LED ทั้งระบบเลยนะ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นหลอด LED เลยนะครับทั้งระบบเลย รุ่นนี้มี panoramic sunroof มาให้นะครับ แล้วก็ม่านเปิดปิดแบบไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเป็นวัสดุยูริเทนและหุ้มผ้าสีดำนะครับ มีกระจกส่องแต่งหน้าแล้วก็ไฟให้ด้วยนะนี่ไฟเป็นแบบ LED นะครับ นี่ฝั่งผู้ขับก็มีกระจกส่องแต่งหน้าแล้วก็ไฟนี่ ก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็แต่งหน้าสวยๆส่องกระจกแต่งหน้าสวยๆแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็สว่างดีนะเพราะมีไฟ LED ตรงนี้เลย คุณผู้หญิงก็แต่งหน้าได้สบายๆนะครับ เกียร์อัตโนมัติ ECVT นะครับเข้าเกียร์ง่ายขับสบาย ราบรื่นทุกการขับขี่เลยนะครับสำหรับเกียร์อัตโนมัติ ECVT นะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับนี่เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ถือว่าให้มาแบบครบเลยใช้งานง่ายเหมือนกันนะสำหรับเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับช่องวางแก้วน้ำ2แก้วที่คอนโซลกลางอันนี้ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นบุหนังสีดำเดินด้ายเทาแต่ว่าเป็น บุหนังแบบบางๆมากเลยเวลา เคาะแล้วมันจะแข็งอย่างเงี้ย แต่ถ้าใช้ศอกวางก็ต้องระวังด้วยมันแข็งจริงๆนะครับ มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยแล้วก็มีช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ซ่อนอยู่ตรงนี้ 1 ช่องนะครับนี่ ช่องเสียบ power outlet ก็มี โอเคครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับฝั่งตอนหน้าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับไป นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่าพื้นที่กว้างแล้วก็ตัวเบาะนั่งก็นั่งสบายจริงๆเลยนะครับเวลาเดินทางไกลๆนั่งสบายทุกการเดินทางแน่นอน จะไปกับครอบครัวหรือสาวๆไปกับเพื่อนฝูงเนี้ยหรือ LGBTQ เนี้ยถ้าซื้อรุ่นเนี้ยไปกับเพื่อนฝูงก็ได้อย่างเงี้ยได้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะนี่ แล้วก็แผงประตูด้านหลังก็ประมาณนี้เลยลำโพงก็6ตำแหน่งของ Pioneer นะครับเบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำเดินด้ายด้วยสีเทานะครับมีลายเจาะรูตรงกลางด้วยแล้วก็จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นบุหนังสีดำแบบนี้เลยที่พักแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้วน้ำ2แก้วด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปรับพับแบบราบได้ด้วยนะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้อย่างดีสะดวกสบายเลยอันนี้ปรับพับแบบ40นะถ้าเป็นฝั่งโน้นก็จะเป็น60เงี้ย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยช่องวางของสัมภาระแล้วก็ ลิ้นชักด้านตรงเนี้ย ด้านในตรงเนี้ย ด้านในลิ้นชักตรงเนี้ยจะเป็นช่องวางของที่แบบมีกลิ่นนะครับแล้วก็ถาดกันของด้วย ไฟส่องสว่างโน้นก็เป็นหลอด LED แจ่มไปเลย ก็นั่งได้สบายนะครับ มีพื้นที่กว้างจริง ๆ นะครับนี่ พื้นที่กว้างนั่งสบายเลยนะนี่นุ่มนวลจริง ๆ การเอนก็เอนสบายจริง ๆ เลยนี่ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็มีมาให้เลยนะครับนี่สำหรับช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็กระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆ มีแค่ฝั่งเบาะคนนั่งเท่านั้นเบาะคนขับไม่มีเลย น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นหลอด LED เหมือนกันเนาะ ซันรูฟพร้อมม่านเปิดปิดแบบไฟฟ้านี่เวลา นอนดูดาว ดูท้องฟ้าอย่างเงี้ยทำให้นึกถึง สิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยหรือนึกถึง วันเก่าๆอะไรสักอย่างก็เปิดซันรูฟพร้อมม่านเปิดปิดแบบไฟฟ้า ดูดาวดูท้องฟ้าดูนึกถึงอะไรต่างๆได้อย่างสบายเลยนี่ ถือว่าสุดยอดไปเลย มีซันรูฟถือว่าดีเหมือนกันนะครับ โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับ มีภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็ ออปชันนี้ถือว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับรุ่น Premium Luxury นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ HEV 1.5 ลิตร ขนาด 1,500 ซีซี รหัส 2NR VX 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วแบบ Dual VVTi นะครับ ให้กำลังสูงสุด 91 แรงม้า 67 กิโลวัตต์ ที่ 5,500 รอบต่อนาที และบิดสูงสุด 121 นิวตันเมตร ที่ 4,000 ถึง 4,800 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็หัวฉีดอัจฉริยะอิเล็กทรอนิกส์ EFI นะครับ และที่สำคัญ มอเตอร์ไฟฟ้าแบบซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรนะครับ แรงดันไฟฟ้าสูงสุดถึง 580 โวลต์ กำลังสูงสุดได้ถึง 59 กิโลวัตต์นะครับ และก็แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ แรงดันไฟฟ้าสูงสุดถึง 177.6 โวลต์นะครับ แล้วก็ ความจุไฟฟ้านั้น 4.3 แอมแปร์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน แล้วก็เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร รวมเป็นเนื้อเดียวกันก็จะเป็น 111 แรงม้า 141 นิวตันเมตรนะครับนี่ถือว่า แรงประหยัดสะใจแล้วก็รักโลกด้วยนะครับ แล้วก็รับประกันไฮบริด 5 ปีและแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ และนี่ก็คือเครื่องยนต์ HEV 1.5 ลิตร ขนาด 1,500 ซีซี 111 แรงม้า 141 นิวตันเมตรถือว่า แรงสะใจประหยัดน้ำมันแล้วก็รักโลกอย่างแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ทนทานดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury เกียร์อัตโนมัติ ECVT สีบรอนซ์เงิน Metal Silver บวกหลังคาดำ ราคา 97,000 บาทนะครับ 97,000 บาท แล้วก็รวมไปถึงสีบรอนซ์เงิน Metal Silver ล้วนๆ ราคา 899,000 เงี้ย 899,000 เงี้ย ส่วนต่างก็ 8,000 นะครับ ก็ สรุปง่ายๆ คือออปชั่น Safety Sense ถือว่ามาเต็มอยู่แล้วในตัวท็อปทั้งที แต่ว่าบางอย่างอย่างไฟปัดน้ำฝนยังไม่ได้เป็นออโต้ แอร์ออโต้ก็ยังเป็นโซนเดียวอยู่ แล้วก็ กระจก มองหลังปรับลดแสงสะท้อนก็ยังเป็นแบบ manual อยู่ ถ้าตรงนี้เป็นออโต้นะ สองอย่างเลยก็คือใบปัดน้ำฝนแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเนี่ยถ้าเป็นออโต้ Easy Mirror นี่จะดีมากๆเลย ส่วนแอร์นั้นถ้าเป็นแอร์ออโต้2โซนนี่จะดีมากๆเลยนะครับ แต่นี่ยัง โซนเดียวอยู่เนาะสำหรับตัวแอร์ออโต้นะครับ แต่โดยรวมแล้วออปชั่น Safety Sense ต่างๆ ถือว่าจัดเต็มจริงๆนะ Safety Sense ก็มีเตือนก่อนการชน PCS Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งอย่างเงี้ย แล้วก็เตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติ แล้วก็ Auto High Beam ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ Lane Keeping ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลน เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี กล้องรอบคัน PVM กล้องบันทึกภาพหน้าหลังนี่โอ้โห ถือว่ามาครบครันสุดยอดมากๆเลย ตัวท็อปทั้งที เพราะอะไรรู้ไหมสมราคามากๆเลย 97,000 บาท ถือว่าซื้อรุ่นนี้ไปคุ้มจริงๆ แน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวะ7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวะ7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคันหรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Zenix หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota ข้อมูลรถต่างๆหรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวะ7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053 998 555 หรือ 085 316 8168 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขายขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนเลยนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวะ7ยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับทางนี้หากผิดพลาดแต่ประการใด พูดผิดตกประการใดขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอหรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านโชคดีปีงูปีมะเสงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ